สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ลาวพัฒนานะครับ ผมทำสูตรลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาทำขึ้นมาใหม่นะครับสูตรแกะกล่องใหม่ มีอยู่สูตรหนึ่งที่ทำใหม่แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งที่ผมทำไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เลือกนะ ผมก็เสียดายอยู่ว่าผมไปเลือกอีกชุดหนึ่งนะครับอีกสองสูตรที่มันไม่มานะ งวดนี้ถ้าตัวเลขที่ผมคัดให้ตัวเด่นตัวรอง ตัวเน้น ตัวรองนะครับก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ งวดนี้เด่นแปดกับห้า สองตัวนี้ผมชอบเท่าๆกันนะครับ ชุดเน้นก็จะเป็น แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ชุดรองก็จะประมาณนี้ เด่น ผมให้ลุ้นที่เลขแปดนะครับแต่ก็ระวังเก้านะครับคุณผู้ชมงวดนี้พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์วันพระนะ ให้ระวังเก้าไว้ด้วยนะครับ มีโอกาสที่แปดกับเก้าจะติดนะ ถ้าเป็นวันพระนะครับหวยส่วนมากหวยลาวมันจะมานะ สูตรงวดที่แล้วนั้นผมลงให้สองสูตร ผมจับให้ก็ไม่เข้านะครับคู่ชุดก็ไม่มาให้แล้วก็ ชุดเด่นสองตัว ชุดเด่นสองตัวนั้นเข้านะครับ สองงวดหลังสุด ตัวดึงตัวเดียวไม่เข้านะเข้าเฉพาะเด่นสองตัวมาตัวไปเข้าตัวรองตัวเน้นตัวเดียวไม่เข้าแต่ว่าคู่ชุดของผมนั้นค่อนข้างที่จะ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับค่อนข้างที่จะไม่เข้านะ จับคู่ชุดแล้วมันไม่มาให้อย่างงวดที่แล้วก็เหมือนกัน ผมก็เน้นชุดนี้นะครับ มันมาอยู่แต่ว่ามันไปคนละทางกัน ก็คือห้านี้ลงล่างเก้าขึ้นบนนะครับ จะจับคู่ชุดมันก็เลยไม่เข้านะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่ผมเลือกมาในงวดที่แล้วก็คือสูตรนี้ ซึ่งจับคู่ชุดก็ไม่เข้านะครับห้าก็ลงล่างเก้าก็ขึ้นบนนะ แต่ว่าสถิติที่ผมลองทำย้อนหลังไปเนี่ยมันเข้านะครับนะ มันเดินนะแต่ว่า พอมาใช้จริงๆแล้วมันไม่มาให้นะครับ งวดนี้ผมทำสูตร ขึ้นมา สูตรชุดนี้ค่อนข้างน่าจะสนใจอยู่ ก็คือ สูตรชุดนี้นะครับ อ่าเป็นสูตรที่เดินเฉพาะสองตัวล่างนะครับนะ ผมทำขึ้นมาใหม่ สองตัวล่างเดินมาอยู่เจ็ดงวดก็คือแปด ห้า สอง ห้า เจ็ด เก้า สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ดแล้วก็งวดที่แล้วก็คือสอง ห้านะครับ งวดนี้จะเป็นเจ็ดแปดกับเก้าศูนย์หนึ่งก็จะมีอยู่หกชุดเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งมีเจ็ดเก้าในงวดที่แล้วออกไปแล้วคิดว่าไม่น่าจะมานะครับนะ แต่ก็ระวังไว้อยู่นะ <laughs> เพราะว่าวันพระมันชอบมาเก้า ผมว่าเจ็ดแปดเก้านี่ติดนะ เพราะว่าตัวเลขมันส่วนมากนี่มันจะมาแบบมันจะห้อยของงวดที่แล้วมาด้วยแทบทุกงวดนะครับสิบกว่างวดแล้วนะจะห้อยมาสี่ตัวนี่เดินต่อมา เป็นอย่างน้อยหนึ่งตัวนะบางงวดก็สองตัวด้วยซ้ำนะ อย่างงวดที่แล้วก็ มาสองตัวนะครับก็คือเจ็ดกับเก้าเนี่ย แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมฝากคำเตือนนิดนึงก่อนนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นเดี๋ยวผมลืมนะครับข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้ผมเสียดายอยู่ว่าทำไมผมไม่เลือกสูตรนี้ผมทำสูตรนี้เป็นสูตรแรกเลยนะครับนะ ผมเห็นตัวเลขมันค่อนข้างที่จะไปทางเดียวกันในงวดที่แล้วด้วยนะก็มีห้า ห้าแปด ห้าเก้านะที่มันมันมาชนกับสูตร อ่าห้าเก้าหกเก้านั่นแหละที่มันมาชนกับสูตรสูตรเนี้ยผมก็เลยว่า ไปเลือกอีกสองสูตรที่มันไม่มาซะ ถ้าว่ากันสูตรนี้มันมีตัวเลขที่น่าสนใจอยู่ก็คืออยู่หกชุดนะครับก็คือเก้าห้า เก้าแปด ศูนย์ห้า ศูนย์แปด หนึ่งห้า หนึ่งแปด แล้วก็จะมีเก้าหนึ่งผมตัดสองตัวนี้ออกนะครับศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง ลุ้นที่ห้ากับแปดลุ้นที่สองตัวนี้นะครับ ส่วนวิธีคำนวณก็ตามนี้นะแต่ว่าสูตรชุดนี้มันจะสลับบนสลับล่างอยู่ มันจะไม่เหมือนสูตรชุดแรกนะครับสูตรชุดแรกนั้นเดินล่างมาตลอดแต่ว่าก็จะมีเดินบนอยู่สองงวดนะก็คืองวดที่ออกแปดห้า กับเก้าสี่นะครับเดินบนงวดนั้นก็จะลงล่างหมดนะครับ แต่ก็จะมีบางงวดที่เข้าทั้งบนทั้งล่าง สองห้าสามสองมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ มีหกชุดนะผมมองดูนะที่ผมมองมองไว้ สำหรับชุดนี้นะ ส่วนสูตรเลขเด่นนะครับ สูตรเลขเด่นก็จะมีอยู่หลายสูตรอยู่ที่ผมทำขึ้นมา ผมจะให้ดูสูตรหลักๆที่ ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบก็คือสูตรนี้สูตรหนึ่ง มันจะเป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะครับ เด่นตัวเดียวจะเดินอยู่ประมาณหกงวดนะงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดแล้วก็อีกสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นห้ากับแปด ที่ผมมองไว้ก็มีสองตัวนี่แหละที่ที่คิดว่าน่าจะติดนะครับ น่าจะติด แต่ถ้าจะเอาว่างวดที่ผ่านมาก็จะมีห้า ถ้ามันเดินต่อก็จะมีห้านะ แต่ผมเลือกแปดนะ เพราะมันมีอยู่สูตรนี้สูตรอีกชุดหนึ่ง แต่ว่า งวดที่แล้วก็จะ ไปทางเดียวกันอยู่ ก็คือเจ็ดกับเก้า ถ้าว่ากันสูตรสองตัวนี่นะ เจ็ดกับเก้า เจ็ดแปด สี่ศูนย์ สี่สี่ ห้าห้านะครับสองสอง ห้าแปดก็ไปทางเดียวกัน จะมีงวดนี้ที่ไปคนละทางกัน ถ้าสองสูตรนี้ก็จะเป็นเลขแปดนะ แล้วก็สูตรตัวเดียวนี้ด้วยนะครับ ห้าก็สวยนะผม ผมตัดใจเลือกแปดนะครับ <laughs> อามาลุ้นกันดูคุณผู้ชมงวดนี้จะเป็นยังไง สุดท้ายเดี๋ยวผมฝากกลุ่มไลน์นิดหนึ่งนะครับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มไลน์ไปรับข้อมูลได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับไปที่แอปไลน์พิมพ์ แอท วี เก้าเก้าห้า แล้วก็กดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเข้าฟรีอยู่ฟรีพอใจอยู่ไม่พอใจออกได้เลยนะครับไม่มีการเรียกร้องใดๆทั้งสิ้นนะ โอเคคุณผู้ชมสองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันแนวทางลาวพัฒนานะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชม ทุกตัวเลข กองสลากเป็นผู้ตัดสินนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ